คุณแม่เป็นหัวใจโตค่ะ เหนื่อยล้า
ครับ
หายใจไม่อิ่ม ก็ทานตัวนี้มาตลอด
อืม
อาการเหนื่อยล้าก็เบาไป คุณแม่ก็แข็งแรงขึ้น
คือเห็นผลตั้งแต่เดือนแรกเลย
ถูกต้อง
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สมหมายค่ะ เป็นแม่บ้าน
ทำอะไร เป็นแม่บ้านนะครับ
ดูแลลูกๆค่ะ
ทาง อ่า ทีมงานนะเขาแจ้งมาว่าคุณแม่ทานผลิตภัณฑ์ตัว HRT หรือตัว Heart มา ห้า สี่ปีแล้วใช่ไหม
สี่ปีแล้วค่ะ ก็ก่อนที่จะทานก็ คุณแม่ก็ไปโรงพยาบาล มีอาการเหนื่อยล้าตามแขนตามขา
อืม
อ่อนล้าลูกก็มานวดๆ ก็ไม่ดีขึ้นก็เลยพาไปโรงพยาบาล
คือเห็นว่าเป็นตอนดึก
ใช่ ตีสองค่ะ คืนนั้น
โอ้โฮ
ก็ไปนอนไม่ได้เลยจะล้มตัวลงก็แน่น
ครับ
นอนไม่ได้ มันเป็นไม่นอนไม่ได้อย่างเดียวอะ
คือไม่เคยเป็นมาก่อน
ไม่เคยเป็น ตอนนี้ก็ลูกๆก็พาไปที่โรงพยาบาลนครนายกค่ะ
อ๋อ พอตรวจแล้วเจออะไรบ้างครับ
ตรวจตอนแรกยังไม่รู้ กลับมาอีกนะ
อืม ครับ
หมอให้ยาแล้วกลับมาอีก แล้วเป็นคืนที่สองไปอีก
อ๋อ คือไม่ได้เป็นครั้งเดียว คือเป็นทุกคืนเลยตอนนั้นเลย
ใช่ หมอเขาก็อยากรู้ว่าคุณแม่เป็นโรคอะไรแน่
ครับ
ทำไมให้ยาไปไม่หาย เขาก็เลยสั่งเอ็กซเรย์เลยในคืนนั้น
อืม แล้วพบอะไรครับ
ผลคุณแม่เป็นหัวใจโตค่ะ
อ๋อ หัวใจโตนี่เป็นภาวะที่หัวใจมันขยะ
น่ะ
ขยายขนาดแล้วมันทำให้เราเหนื่อยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง เหนื่อยง่ายมาก
แล้วพอตรงนั้นนี้แล้ว แล้ว แล้วแบบมีอาการอะไรหลังจากนั้นน่ะครับ
ก็มันก็จะเหนื่อยล้าหายใจไม่อิ่มประมาณเนี้ย
ครับ
เออ พอกลับมาจากโรงพยาบาลมาบอกลูก
อ๋อ
ลูกก็หายาตัวนี้ ไอยาอาหารเสริมนี้ให้
ตัว HRT ตัวนี้นะครับอืม
เอสอาร์ ที นี้ให้ค่ะ เออ ก็ทานตัวนี้มาตลอด อาการก็รู้สึกดีขึ้น
ก็ทานมากี่ปีแล้วอะครับ
สี่ปีแล้วค่ะ
โอ้ แล้วตอนทานเดือนแรก ๆ นี้มี อ่า อาการอะไรดีขึ้นบ้างครับ
มีอาการอะไรดีขึ้นบ้างก็ดีได้เยอะอะ ก็
อืม
อาการเหนื่อยล้าก็เบาไป
ครับ
จากที่ทำกับคงกับข้าวไม่ไหว ก็เดี๋ยวนี้ก็พอทานตัวนี้เข้าไปก็คุณแม่ก็แข็งแรงขึ้น
คือเห็นผลตั้งแต่เดือนแรกเลย
ถูกต้อง
ครับผม
พอรู้ว่าคุณแม่เป็นเขาก็ห่วงมาก
ครับ
ว่าจะเอายาตัวไหน ขนาดยาโรงพยาบาลลูกก็ยังไม่เชื่อมั่น กลัวคุณแม่จะเป็นอะไรเยอะ
อืม
เขาก็เลยมองหายาตัว
หาตัวเสริม
อาหารตัวนี้ มาช่วย
เพราะว่าถ้ากินยานี่กลัวอาจจะแบบว่ากิน
อืม
คือคุณหมออาจจะให้กินตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง อืม
แล้ว แล้วตอนที่เราพบว่าเป็นโรคหัวใจโตเนี่ย หมอจ่ายยาอะไรมาบ้างครับ มีความ ยาความดัน
ความดัน
ยาอะไรอีกครับ ยาโรคหัวใจ
โรคหัวใจ แล้วก็
ไขมัน
ไขมันใช่กิน
อ๋อคือ
สามตัวนี้ค่ะ
คือพอไปตรวจวันนั้นนี่ได้มา สาม ตัวเลย
ถูกต้อง
แล้วพอทานตัวนั้นแล้ว แล้วรู้สึกคุ้มไหมครับ คือราคามันก็ไม่ได้ถูกใช่ไหมครับ?
โอ้ย ตัวนี้มัน มันคุ้มมาก
อืม
ราคาเท่านี้ก็ยังว่ามันถูกเลยเนี่ยตัวเนี้ย
คือกล่องสามพัน ต่อเดือนนี่ไม่ได้แพงเลย
ไม่ได้แพงเลย ถ้าคิดกับใส่
อ๋อ
ชีวิตของคุณแม่แล้วมันไม่แพงเลยค่ะ
อืมครับ
นะลูกๆเขาก็เต็มใจหาให้
ครับ
เออทานตลอดอืมเดี๋ยวคนนั้นซื้อคนนี้ซื้อคนโตคนเล็กเขาช่วยซื้อ
แล้วก็ได้ยินว่าเอาตัวนี้ไปถามคุณหมอด้วย
เออ
เอาไป
เอาไปค่ะเอาไปถามคุณหมอว่าคุณหมอคะเนี่ยได้ยาตัวนี้มาอยากให้คุณหมอดูค่ะว่าจะมีอันตรายต่อหัวใจป้าไหมหมอเขาก็ขอดู
อืม ก็ดูส่วนผสม
เขาบอก อืมเขาบอกว่ามันเป็นแบบเสริมก็ดีนะ
อืม
แต่หมออยากจะรู้ว่าป้ามีตังค์ซื้อกินไหม
<laughs>
<laughs> เขาพูดอย่างนี้ค่ะ
คือปลอดภัยแน่
ปลอดภัยแน่
แต่แค่ว่า อ่ามีตังค์ซื้อก็
อืม
ก็ซื้อได้นะครับ
ใช่ ใช่ ใช่เนี่ยเขาพูดแบบนี้เลย
โอเค ครับโอเค
เออแล้วป้าก็สบายใจมาเนี่ย
ก็คือทานมา สี่ ปีเลย
ถูกต้องก็เลยทานไปเรื่อยๆไปเลยคือว่าเขาอะดูแลหัวใจได้ดีมาก
อื
ทุกอย่างมันจะดีขึ้นอะจากที่เราไม่ค่อยแข็งแรงเราจะแข็งแรงขึ้นคนเป็นโรคหัวใจนี้จะทำนิดนึงก็เหนื่อยทำหน่อยนึงก็เหนื่อยแต่คุณแม่สังเกตดูตัวเองว่า
ม อืม อืม ครับ
ซักผ้าก็ได้
อืม
ถูบ้านก็ไหวแต่อย่าเยอะเกินประมาณตัวเองได้
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะอะค่ะ
ก็เลยทานไม่หยุด
ทานไม่หยุด
สิบสี่ ปีด้วยกัน
ถูกต้อง
อ๋อ เห็นคุณแม่บอกว่าจะไม่หยุดทานไปตลอดเลย
ค่ะจะไม่หยุดเลยคือยาตัวนี้จะอยู่คู่กับคุณแม่จนวันสุดท้าย
อืม โอ้โฮ เห็นบอกว่าอวยพรให้สัก ร้อย ปีเลยนะครับ <laughs> ครับสาธุครับ
ใช่ ใช่สมพรปากนะค่ะลูก ค่ะรสชาติดีมากค่ะ
You are my.
หวานเปรี้ยวอร่อยค่ะกินง่ายมากยาตัวนี้อยากแนะนำคนที่ยังเป็นโรคหัวใจโตอยู่นะคะเราจะได้อยู่กับลูกหลานนานๆค่ะ